เอาที่ม ห้าห้องละสองแถวนะครับ ไม่งั้นมันจะช้าครับ ด้วยตอนเช้าๆนะครับเรา จะต้องมีเรื่องชี้แจงกับนักเรียนหลายๆเรื่องนะครับในช่วงเปิดเรียนใหม่นี้นะครับแล้วหลังจากนั้นระบบต่างๆนะครับการจัดการก็จะดีขึ้นกว่านี้นะครับ ที่ม ห้า ครับ เดินแถวคู่ครับลูก ต่อไปสี่ครับขออนุญาตเป็นสี่ครับห้านะครับยืนกับหลังหันครับ เดินไปทางนี้ก่อนแล้วก็ค่อยย้ายนะครับ แล้วค่อยแยกออกไป ขออนุญาตอาจารย์ นำนักเรียนนะครับ ในช่วงแรกนะครับขออนุญาตนำเดี๋ยวดูความเรียบร้อยของนักเรียนสักครึ่งทางนะครับสักครึ่งทางแล้วก็ค่อยปล่อยนักเรียน ต่อไปนะครับต่อไปสี่ครับสี่ใช่ไหมครับลูกตรงนั้น ถ้าใช่ยกมือหน่อยริมสุดอ่ะ ใช่ไหมลูกอ่าใช่ยืนนะครับสี่สี่ เดินแถวคู่นะครับ อาเชิญครับตามสี่ทับห้านะครับ อ่ามสองมสองนะครับเดิน ทะลุนี่นะครับแล้วก็ไปทะลุโรงอาหารขึ้นชั้นเรียนเชิญครับ สองทับหนึ่งครับเชิญครับ เดินแถวคู่ไปเลยครับลูกแถวคู่นะครับให้ สวยงามแล้วก็เป็นระเบียบครับ สองทับสอง สองทับสองยืนครับเตรียมความพร้อมสองทับสาม